สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาเฮ็ดเมี่ยงทะเลรวมเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนของอาหารทะเลจ้า ก็มีกุ้งขาว ปลาหมึกเป็นโต แล้วก็หนวดปลาหมึก ก็จะมีคางปลาหมึกนำจ้า แล้วก็หมูสามชั้นจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอากุ้งมาแกะจ้า แกะเปลือก เอาหัวออกจ้า เหลือปลายหางไว้ เสร็จแล้วเราก็ผ่าหลังจ้า เอาเส้นดำดำออก กุ้งยายซื้อมาครึ่งกิโลจ้า กุ้งขาว แกะกุ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไว้ก่อนจ้า ค่อยไปล้าง ก็มาหั่นปลาหมึกเป็นโตกันจ้า ปลาหมึกเราก็จะหั่นเป็นวงจ้า จะหั่นชิ้นใหญ่แหน่ ถ้าเราหั่นปลาหมึกชิ้นน้อย เวลาเอาปลาหมึกไปลวก ปลาหมึกก็จะหดโตลงจ้า เมี่ยงทะเลรวม เราจะเฮ็ดกินเป็นกับข้าว หรือจะเฮ็ดกินเป็นกับแกล้มก็ได้จ้า หั่นปลาหมึกเป็นโตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาหนวดปลาหมึกจ้ามาหั่น หนวดปลาหมึกนี่ก็จะหนาแหน่จ้า เราก็จะหั่นให้ชิ้นบาง ชิ้นน้อยแหน่ จะได้ลวกสุกง่ายจ้า หั่นหนวดปลาหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาส่วนคางปลาหมึกจ้ามาหั่น ส่วนคางก็จะมีกระดูกอ่อนจ้า เวลากินก็จะกรึบๆ หั่นปลาหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปล้างจ้า เสร็จแล้วเราจะมาเบิ่งส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วตัดเบิ่งจ้า ก็มีกระเทียม พริกสด พริกแดง รากผักชี ถั่วตัดจ้า น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ชูรส น้ำบักนาวจ้า เสร็จแล้วจะมาตำถั่วตัดกันก่อนเลยจ้า ตำให้ละเอียดเลยจ้า บางคนก็อาจจะตำถั่วตัดบ่ให้ละเอียดจ้า เวลากินน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะได้มีรสสัมผัสของเนื้อถั่วตัดอยู่จ้า แต่ยายอ้อยจะตำให้ละเอียดเลยจ้า เราก็ตำถั่วตัดละเอียดประมาณนี้พอแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาตำพริก รากผักชี กระเทียมจ้า เอาพริกกับรากผักชีลงตำก่อนจ้า ตำให้ละเอียดเข้ากัน ตำพริก รากผักชีละเอียดประมาณนี้ได้แล้วจ้า เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป เสร็จแล้วก็ตำให้ละเอียดเข้ากันจ้า ตำพริกกระเทียมรากผักชีละเอียดเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วที่เราตำไว้จ้า ถั่วตัด เสร็จแล้วก็ตำให้พริกกับถั่วตัดตำให้เข้ากันดีเลยจ้า ตำพริกกับถั่วตัดเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวจ้า ตำจนกว่าให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเข้ากันดีจ้า น้ำตาลมะพร้าวก็ละลายเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาปรุงรสชาติกันเลยจ้า ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำปลาจ้า ตามด้วยชูรส เสร็จแล้วก็ตำคลุกเคล้า ให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า ตำคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้า ว่ารสชาติได้พอดีบ่ รสชาติได้แล้วจ้า แซ่บแล้ว รสชาติเปรี้ยวหวาน เผ็ดนิดหน่อย น้ำจิ้มซีฟู๊ดถั่วตัด เราต้องเฮ็ดให้ข้นไว้จ้า เพราะว่าเวลาเราไปกินห่อเมี่ยง น้ำจิ้มจะได้บ่ไหลล้นออกมาจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วเราจะมาต้มหมูกันก่อนเลยจ้า เอาน้ำใส่กระทะตั้งไฟ น้ำร้อนแล้วใส่ผงปรุงรสลงไป เสร็จแล้วยายอ้อจะใส่ซีอิ๊วดำจ้านิดหนึ่ง เพื่อเพิ่มให้สีหมูเราจะได้บ่สีซีดจ้า ใส่ซีอิ๊วดำลงไปแล้ว เสร็จแล้วเอาหมูลงใส่เลยจ้า หมูสามชั้น เสร็จแล้วยายอ้อจะต้มหนึ่งชั่วโมงจ้า ต้มให้หมูสุก เราก็ต้มหมูมาครบเวลาแล้วจ้า เราก็จะเอาส้อมมาจิ้มเบิ่งจ้า ว่าหมูเราสุกดีหรือยัง หมูสามชั้นเราก็สุกแล้ว เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเลยจ้า เอาไปพักไว้ให้เย็น เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่กระทะมาตั้งไฟ ใส่ตะไคร้ลงไปจ้า เราก็จะมาลวกกุ้งกับปลาหมึกจ้า เสร็จแล้วเอากุ้งลงลวกเลยจ้า
ใหม่
กุ้งเราก็จะบ่ลวกให้นานเกินไปจ้า ลวกแป๊บเดียว ได้แล้วจ้า เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเลย ถ้าลวกโดนเกินไปกุ้งมันจะแข็งจ้า ได้แล้วตักขึ้นเลย เสร็จแล้วก็เอาปลาหมึกจ้ามาลวกต่อ เราก็คนให้ปลาหมึกโดนความร้อนให้ทั่วถึงจ้า คนกลับปลาหมึกไปมา ลวกต่ออีกจักหน่อยจ้า ปลาหมึกลวกก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเลย เสร็จแล้วก็ไปจัดใส่จานกินกันเลยจ้า เสร็จแล้วเราจะมาจัดจานกินกันเลยจ้า เราจะมาซิมรสชาติเมี่ยงทะเลรวมเลยจ้า ผักที่เราจะห่อเมี่ยงก็มีผักสลัด ผักโหระพา ใบสะระแหน่จ้า ใส่ขนมจีน ใส่กุ้งเข้าไป แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู๊ดถั่วตัดจ้า รสชาติของเมี่ยงทะเลรวม รสชาติกลมกล่อม แซ่บ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน เผ็ดกำลังพอดี เมี่ยงทะเลรวมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมี่ยงทะเลรวมจะกินเป็นกับข้าวกะแซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม